ดีกูกันดีๆกูกันดีๆกูกันดีๆกูกันไว้กูกันไว้กูกันไว้ยิงยิงหาลุมหาลุมหาลุม
ที่ยี่สิบสีดำเพิ่งเข้าไป
ดันมันไป
อยู่กลางไฟมันอยู่กลางไฟเราเห็นอยู่กลางไฟ
ไป อย่าให้มันกุกกันได้
ดูหลังไว้นะ
เฮ้ยไปโฟกัสข้างหน้า
พี่บังข้างหลังเห็นไหม
พี่บังพี่บังขึ้นไปโฟกัสข้างหน้าระวัง อี พี ถอยมาถอยมาถอยมาตรงแยก ถอยมาเบิร์นไป
เอเลติดเอเลติด
เบิร์นไปเบิร์นไป รับเพื่อนยิงยิงรับเพื่อนยิงรับเพื่อนเฮ้ยมึงฟังกูกูอยากได้ อี พี ปักหลังไฟแม่ง มีได้
เอ้พี่นัทมันวนไม่ได้ตรงเนี้ยข้างหลังมันอ่ะ ดันมาข้างหน้านะ
ไม่กูรอใจเย็นใจเย็นใจเย็นรอ อี พี ขึ้นรอ
รอมันยังไม่วางมันยังไม่วางมันยังไม่วาง
ยิงไปยิงไปยิงไปหันหลังยิงไป
เฮ้ย
ไอ อี พี มา อี พี มา
อี พี มาถอยถอย
ถอยมาถอยมาถอยมาถอยไปเลยถอยไปเลยถอยยาวไปเลยถอยยาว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 
ขอคันนึงขอคันนึงขอคันนึงขอ ไปด้วยไป
มานี้มานี้มาขอบได้มายิงให้เพื่อนได้มายิงให้เพื่อนได้ถอยขอบยิงให้เพื่อนได้
ซ่อมไหม
ชนรถหน่อยชนรถให้หน่อย
รับเล่นหน่อยรับเล่นหน่อยรับเล่นหน่อย
ยิงได้ไหมยิงได้ไหม
เล่นมาขึ้นรถสี่รถสี่
เฮ้ยมึงฟังกู
ถอยถอยถอยชนกู
โอ้ยโอ้ยชนติดกูด้วย
รับเล่นหน่อยรับเล่นหน่อยรับเล่นก่อน
เพื่อนเราอยู่
ยิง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 
ขึ้นมาขึ้นมา
เฮ้ยฟังกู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 ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
ดูให้หน่อยนะ
รถเฮ้ยรถมันแตกหมดแล้วนะเอ้ยพี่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 ต้องซ่อมรถพี่พังเยอะมาก
อ่าดูให้หน่อยดูให้หน่อย ดูหน้าหลังนะดูคนละคนละฝั่ง
พี่ดูหลังให้
ผมดูหน้าอยู่ พี่จอเรียบ safe safe นะพี่ safe safe นะ
อ่าพี่จะ save
เป็กไอ้มินมา
พี่ปัดผมข้างหน้าดีกว่า
ไม่ได้กลับมา
ผมตัวนี้ผมตัวนี้
มึงฟังกูมึงฟังกูมึงฟังกูมันจะมาทางขวามากูกันไหวมึงมึงโยก
มามามา
มันจะมาทางขวา
เลนจะไปเอารถเลนจะไปเอารถเลนจะไปเอารถ
มานี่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 มาอยู่อีกฝั่งหนึ่งฝั่งนี้ฝั่งนี้ฝั่งนี้
หน้าแลนแดงหน้าแลนแดงหน้าแลนแดงบอกบอก
มาอยู่หน้าแลนแดงมาอยู่หน้าแลนแดงมาอยู่หน้าแลนแดง
จีกดจีกดจี
กดจีกดจีกดจี
จะไปเอาศพมาก็ได้นะเดี๋ยวแคทถือศพเขา
ศพไปถือมาพี่
เอาศพไหมพี่ถือไหม ศพไหม
เบิร์นไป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 
ปุ๊บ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 
ตายหนึ่งนะเว้ยปั๊มดิไอ้เหี้ยเอ้ยมันลงมาแล้วคอเต่าแดงอ่ะเอ้ยเอามาดิ มีพี่ตรงนั้น
อย่าโดนอย่าโดนปักก่อน
ฟังกูอยู่บนนี้ไว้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 ยิงไปยิงให้เพื่อนไป สาดไปสาดไปสาดไป
เอาไปเลยซ้ายเอาไปเลยซ้ายเอาไปเลยซ้ายเลยซ้ายทำไมเลยซ้ายยิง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 
บัมไปด้วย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 
ไม่ดันมันเข้า อี เอ็ม พี ดันมันเข้า อี เอ็ม พี ดันมันเข้าไป
จุบเลยตรงนึงตรงนึงตรงนึงสองตรงสองตรง
ดันมันเข้า อี เอ็ม พี ดันมันเข้า อี เอ็ม พี ดันมันเข้า อี เอ็ม พี ดันมันไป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 
ถอยหลังดูไว้ไม่ถอยหลัง
กลับมาแยกกลับมากุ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 แยก
สี่แยกนะ อี พี สี่แยก อี พี สี่แยก
เออไม่เป็นไรมานี่มานี่
โกหกมันโกหกเด็กเฮี้ยเนี่ย
หกมันไม่มีหรอก
ใจเย็นใจเย็นกูไปกูไปสี่แยกกูสี่แยกกูสี่แยกกูสี่แยก
เขาตกเขาตกเขาตกตรงนี้ตกตรงนี้เยอะตกตรงนี้เยอะ
ผลเราโซนเราสีขาวสีขาวบอลเลอร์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 
อี เอ็กซ์ ขาว อี เอ็กซ์ ขาว ทีสิบจะขึ้นรถ
ทียี่สิบซูมทียี่สิบทียี่สิบทียี่สิบลั่น
ชนทีสิบตกออกหน่อยชนชนรถออกชนรถออกชนรถที
ฮัลโหลไปทางสอนอขยับมาทางสอนอขยับมาทางสอนอขยับมาทางสอนอนี่เอาไอ้แค่นี้
เบลมู
จับกูช้าได้นะจับกูช้า
นี่ทางซ้ายซ้ายตึก
ได้จับกูช้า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 ได้
อีพีมาถอยมาถอยมาถอยมามากุ๊กกดจีนี้ใครมีจีกดจีตรงนี้ใครมีจีกดจีตรงนี้
จอรถจะแพงนะ
พี่กดไปแล้ว
ซ่อมในซอยนี้ได้
ปังมีใครรถพังบ้างมีใครรถพังบ้าง
เดี๋ยวดูหน้าให้
เฮ้ยมานี่มานี่เฮ้ยขึ้นรถฟังกูเดี๋ยวจะวน
หนึ่งบอกเพื่อนข้างหน้าให้หน่อยบอกเพื่อนวัดว่ารอหน่อย
มันไปแล้วมันไปแล้วพี่มันไปแล้ว ตามมันเอาตามจีมันเอา
เฮ้ยมึงยิงหน้ามันหน่อยดิไอ้เหี้ยไอ้กูตีขาวเนี่ยมึงยิงมันดิ
ไปไป
โดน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 
เฮ้ย
ขึ้นไปอีกขึ้นมาตั้งสูงอีก
ดูไว้สูง
ด้วยถอยด้วยถอยถอย
ด้วยจนกลับมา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 อย่าถอยไกลอย่าถอยไกล
ถอยด้วยถอย
จนกลับมาอย่าถอยไกลเพื่อนอย่าถอยไกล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 สวยสวยอย่าถอยไกลสวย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 รวมตัวกูรวมตัวอูรุตด้วยอูรุตกูบ้ารวมตัวอูรุต
ดูบุรุษดูไว้อุรุตดูไว้ลูกบุรุษ
นักฆ่านักฆ่ามารวม
อูรุตกูสวย
นักฆ่ามารวมนักฆ่ามารวม
รวมอูรุตกูข้างหลังยิงอยู่ข้างหลังยิงฟรีอยู่ไอ้เบ้า
เออ
รวมตัวกูสวยรวมตัวกูสวย
โอเคโอเค
ให้ปัดไหม
ลองปัดลองปัดลองปัดขึ้นมาใหม่ขึ้นมาใหม่
อีเอ้ยเอาสิแยกเพื่อนเอาสิแยกเอาสิแยก
เฮ้ย
ทำไว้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 
ค่อยๆค่อยๆระวังระวัง
พี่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 
คนระวังชนเขาอย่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 าขับรถชนเขาขอโทษด้วยครับถ้าชนขอโทษด้วยครับซาเบียขอถ้าชนขอโทษ
ฟุตแล้วอุรุฟุตแล้วอุรุฟุตแล้ว
ลงไปอุ้มศพไปลงไปอุ้มศพ
ธนาคาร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 
ประตูไฟประตูไฟประตูไฟ
ไปวิ่งขวาชิดขวาซาเวียเล่นชิดขวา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 อย่าเพิ่งห่วงบัฟ
ส่งมาส่งมาส่งมาขึ้นมา
ไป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 
อย่าเพิ่งห่วงบัฟไปเล่นชิดขวาไปเล่นชิดขวาฟังกูอย่าเพิ่งห่วงบัฟเล่นชิดขวาเล่นชิดขวาให้หมดชิดขวาชิดขวาเออได้กูเองกูเองกูเองชิดขวาชิดขวา
แล้ววอหลังไฟเขาบอกฟรีวอคุยกันหน่อย
ชิดขวาไว้เล่นเล่นโซนขวาเพื่อนโดนอุ้มเยอะเพื่อนอุ้มโดนอุ้มเยอะ
เอามีดล้วง
เล่นโซนปล่อยปล่อยยิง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 ในไฟเยอะยิงในไฟเยอะ
ทำไรปล่อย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 พี่สับอาวุธอยู่ปล่อยปล่อยปล่อยพี่ออกให้
ฮัลโหลปั่นนาโนได้ปั่นนาโนได้ปั่นนาโนได้
บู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 เอารถหน่อยบู
ศพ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 
ศพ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 เขา
ปวนหน่อยปวนหน่อยเฮ้ย
ศพศพเขา
สาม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 หลบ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 
ขอรถรับหน่อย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 
มาขึ้นมา
คอยเลยนะคอยเลยนะ
ไปเลย ไปเลยไปเลยไปเลย
มึงเหลือไหมอ่ะตอนนี้
ขึ้นมาขึ้นมา
ยิงหน่อยยิงหน่อย
ไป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 
หนึ่งหนึ่งเอามาหนึ่ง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 
สวยพี่ยิงมัน
ต๊อบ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 ข้างหลังหลังหลัง
โหลเอาโทรไปหน่อยเอาโทรไปหน่อย
มามามา
ไปด้วยต๊อบคันไหนคันไหน
เฮ้ยเฮ้ยปืนปืนทางซ้ายยิงฟรี
ไปกับเขาก่อนไปกับเขาก่อนไปกับเขาก่อน
พี่พี่เห็นผมเนี่ย
ไม่ได้ยินไม่ได้ยิน
ฮัลโหลวอขาวขาวปืนซ้ายปืนซ้ายตรงกลางแลนแลนมาร์กลางยิงฟรีขาวให้เข่าไอ้วอหน่อยแลนมาร์กกลางปืนซ้ายทียี่สิบ
แลนด์มาร์กลางปืนยิงฟรีโหลแลนด์มาร์กกลางยิงฟรีได้ไหมโฟกัสหน่อยโฟกัสหน่อยโฟกัสหน่อยเพื่อนโฟกัสหน่อย
ปล่อยพี่ไปกับต๊อบก็ได้นะ
ได้พี่พี่แคป
แป๊บแป๊บ
ต๊อบซ่อมรถเสร็จแล้ว
เอ้ยนี่นี่พี่ไอ้บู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 
ทิ้งทิ้งทิ้งมาทิ้งมาทิ้งมาปล่อยปล่อยแล้วกลับมาเติมกลับไปกลับมาเติม
ต๊อบ
ระวังระวังเยอะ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 
แค่แค่แค่ตัดยา รอเลยแคทแคทเดี๋ยวรอเลย เอาไปเอาไปมา
เอาขึ้นตึกแดงก็ได้ เขาไม่รู้ว่าไว้ชั้นไหนอะจีมันรวมอะแค่ต้องไปแอบข้างหลังซอกตึก
ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องต้องไม่ต้องของเราเคลียร์แล้วดูดิเห็นปะมันยิงไม่ได้ไงถ้าเกิดไม่
ไอ้เหี้ยตายปากโง่ฟังกูฟังกูเอาศพมารวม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 
โคตรฟอร์มอ่ะโคตรแบบโคตรทำตัวชิวอ่ะฟอร์มติดตัวชิวอ่ะไอ้เหี้ย
เฮ้ยถือศพขึ้นมือไว้มันยังไม่หมด
มึงใครจะมองมึง
ไม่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 
สติเหี้ยเขียวอยู่ที่ไหนก็
เบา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 เฮ้ย
เหี้ยเขียว
เฮ้ยเฮ้ยเป็นไรใจเย็นดิใจเย็นรอ
มีมีใครทิ้งต้อง
เช็ควอซ่อมรถกินข้าว
ซ่อมใครเอาไหมกล่องซ่อม
เช็ควอซ่อมรถกินข้าว
กระเป๋า
ฮัลโหล
สอง
มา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 
มาม่าอยู่พี่มาม่าอยู่
เอออ่าวอไว้วอไว้ซูป้าวอมานี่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 วอมานี่วางเลยวางเลยฮัลโหลใครมีวอมาไว้นี้
เอาศพไปทิ้งไว้
หน้าธนาคารวอหน้าธนาคาร
ธนาคาร
นะ เอ ดี เขียวปล้นได้นะ
ได้วิ่งมายี่สิบขวดอ่ะพี่บัสแม่งถือมันน้ำพี่อะไรก็ไม่รู้
บุ้งก่อนได้เดี๋ยวบุ้งก่อนได้ก่อนได้
เฮ้ยกินข้าว